มอเตอร์ไซค์อันหนึ่ง เอาเลยไปไทยพัสดุพี่ เดี๋ยววีโอคอลมาดิ อยู่ตรงไหนไทยวัสดุไปเอายาโรคจิตหน่อย วิดีโอคอลมา เท่าไหร่พี่ไอ้
วัสดุ
ไทยวัสดุฝั่งโน้น
25 บาทครับ
25แบงค์ร้อยพี่ มีตังค์ทอนพี่ ไม่มีไว้300เอา
เออ
เดี๋ยวมาส่งผมด้วยเดี๋ยวกลับมาส่งที่นี่ที่เดิม
ร้อยเดียวก็พอแล้ว
เอา300
ร้อยเดียว
เอา300เอา
โอ้ยมันเยอะจังอะ
เดี๋ยวแบกของให้ผมด้วย สอบปูน300โอเค โอเคเดี๋ยวเราเดี๋ยวขึ้นวินไปก่อนไปเอายาโรคจิตหน่อย เดี๋ยวลองนะแหละ ตรงนู้นเหรอ หรือตรงนู้นตรงนี้เหรอ ถ่ายไปอยู่นู่นนะ เดี๋ยวไป รอก่อน เฮ้ย มองซ้ายมองขวาเฮ้ย แต่ว่าเพื่อนก็ไปไหนหมดไม่รู้พี่บอกเอ้าเฮ้ย เขาคือใคร เขาเป็นอะไรเฮ้ยไปเลยเว้ย